ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะ ในรายวิชาดนตรีนี้เราจะมาต่อกันเรื่องเครื่องดนตรีพื้นบ้านกันนะคะ แล้วก็ เพิ่มเติมมาอีกเรื่องหนึ่งคือคือคือเอ่อเครื่องดนตรีชาติพันธุ์ ก่อนหน้านั้นเราเรียนภาคเหนือกับภาคอีสานไปแล้ว เดี๋ยวนี้เราจะมาต่อกันภาคใต้เจาะลึกกันก่อน เดี๋ยวครูจะแนะนำเครื่องดนตรีนะคะว่า ภาคใต้มีเครื่องดนตรีอะไรบ้าง แล้วท้ายที่สุดเดี๋ยวคุณครูจะ ให้นักเรียนได้ชมวิธีการบรรเลงของเครื่องดนตรีภาคใต้กันนะคะ เรามาแนะนำเครื่องดนตรีชิ้นแรกกันก่อนนะคะ ชิ้นแรกและชิ้นที่สองไปด้วยกัน ทับกับ กองโนรานะคะ ทับกับกองโนราเนี่ย ทับอ่ะลักษณะเนี่ย จะ คล้ายๆกับโทนโทนของภาคกลาง ก็คือภาคกลางเนี่ยจะมีกองคู่กันก็คือโทน ลำมนาลำมนาจะแบนๆนะคะ แต่ของภาคใต้เนี่ยเขาใช้แค่ กองที่มีลักษณะคล้ายๆโทน เขาจะเรียกว่าทับอย่างเดียว ส่วนอีกกองหนึ่งคล้ายๆกองทัดแต่ว่ามีลักษณะที่เล็กกว่า เขาจะเรียกว่ากองโนราใช้ตีประกอบการแสดง ลำมโนรานะคะ ทีนี้มงนะคะมงแทบทุกภาคเลยที่ จะมีเครื่องดนตรีชนิดนี้นะคะ เป็นหัวใจหลักสำคัญของวงกลองยาวภาคกลางเลย ปี่ ปี่เป็นเครื่อง ดนตรีชนิดหนึ่งที่มีความสำคัญกับ เครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคใต้มากนะคะ เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย แต่ว่า จะไม่เหมือนกับปี่ใน จะเป็นในลักษณะเสียงเขาจะแหลมกว่านะคะ ทีนี้ก็จะมีพวกแต่ละพวงหรือกับพวงนะคะ เป็นเครื่องดนตรีที่ ใช้ประกอบจังหวะไม่สามารถดำเนินทำนองได้นะคะ กองหนังเอ่ย มีโพนเอ่ย โพนก็จะคล้ายๆกองสองหน้า อันนี้คุณครูเพิ่มเติมมาให้นะคะ แล้วก็ กองแขก กองแขกภาคกลางก็มี แล้วก็ของคู่ ของคู่ก็จะตีนิ่งนองนิ่งนองนิ่งนอง เป็นเครื่องดนตรีประกอบ จังหวะเหมือนกัน ก็ของวงภาคใต้เนี่ยเขาก็จะมีร้องประกอบ อ่ายกอย่าง การแสดงลิเกฮูลูอย่างเงี้ย เขาก็จะใช้พวกเครื่องดนตรี ประกอบจังหวะอย่างคองคู่หรือกับพวงเป็นต้นนะคะ ทีนี้ เดี๋ยว เรามาชมการแสดงของวงภาค ใต้กันก่อนเลยนะคะ ก็ลำดับต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของดนตรีชาติพันธุ์นะคะ คุณครูขออธิบายแยกคำก่อน ดนตรี ดนตรีก็คือ เครื่องดนตรีที่บรรเลงกันทั่วไปนะคะ ก็มันตรงตัวกันอยู่แล้ว ก็คือไว้สำหรับ แสดงทำนองเพลงของเพลงนั้นๆ แต่ชาติพันธุ์ ชาติพันธุ์เนี่ยมันหมายถึงชนเผ่ากลุ่มกลุ่มหนึ่งที่มีลักษณะ เอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร จะไม่ใช่เป็นแยกเป็นเอกภาพเป็นแบบ ประเทศพม่ากลุ่มหนึ่ง ประเทศ เวียดนามกลุ่มหนึ่ง เขาจะแยกเป็นกลุ่มย่อยๆ อย่าง คุณครูขอยกตัวอย่างนะคะ ในฐานะที่คุณครูเคยทำวิจัยเรื่อง ชวา ชวาเนี่ย คำว่าชวาเนี่ยมันอยู่ในประเทศอินโดนีเซีย อินโดนีเซียเนี่ยมันอยู่มัน มีหลายเชื้อชาติ มันมีหลายเผ่า แต่เผ่าหนึ่งหรืออำเภอเนี่ยหนึ่งเนี่ยมันมีชื่อ เขาเรียกว่า ชวา ชวาก็จะมีเครื่องดนตรีที่ แตกต่างกันมาก นะคะ อย่าง อ่ะ นึกภาพรวมของอินโดนีเซียแล้วกัน โอ้โหถ้าเจาะลึกมากมันจะเป็นย่อยเกินไป อินโดนีเซียเนี่ย อ่ะ ภาพมา อินโดนีเซียเนี่ย จะ เป็นเครื่องดนตรีที่ทำมาจากโลหะทั้งหมดนะคะ ค้องเอ่ย ระนาดเหล็กอะไรอย่างนี้เลย จริงๆแล้วเนี่ย ที่เขาบอกว่ากันว่าระนาดเอกเหล็กเนี่ยเราไป ลอกเลียนแบบมาจากละครโอเปร่าของฝรั่งเขา เอามาจากหอใน อะไรนะ นาฬิกาแล้วมีเสียงนิ่งหน่องนิ่งหน่อง จริงๆแล้วเนี่ย เขาเนี่ยเอามาจาก ที่ครูคาดการไว้นะ เอามาจากอินโดนีเซีย นะ เพราะว่าอินโดนีเซียเนี่ยมันหลายร้อยกว่าปีแล้วที่ เครื่องดนตรีเขามีมานานแล้ว นะคะ เราก็ได้ ถือแบบยึดถือมา จริงๆมันมีอีกเครื่องดนตรีหนึ่งที่ไม่ใช่โลหะ เขาเรียกว่า อังกะลุง อังกะลุงเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ใช่เครื่องดนตรีของไทยนะคะ มันเป็นเครื่องดนตรีที่ ครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนสอนศิลปะบรรเลงท่านได้นำแบบอย่างมาจากชวา สมัยก่อนเขาเรียกว่าอุงคลุงนะคะ ต่อมาก็เพี้ยนมาเป็น อังกะลุง ไว้ใช้เขย่า แต่ของชวาเนี่ยเขาจะมีลักษณะที่ยาวกว่า ของเราจะย่อขนาดมาเพื่อที่จะให้ ถนัดมือ ดนตรีชาติพันธุ์เนี่ยมัน มันมีหลากหลายเชื้อชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่ะประเทศเราเงี้ย มันก็มีเป็นพวก ชาวเขาเนาะ มันมีเครื่องดนตรีที่อย่าง ครู อย่างครูอ่ะนักเรียนดูภาพตามนะคะ เห็นชัดไหม อ่ะถ้าเห็นไม่ชัด เดี๋ยวคุณครูเอาภาพมา เห็นชัดยัง อ่ะ ภาพเนี่ย ดนตรีอย่าง ชนเผ่าม้งอย่างเงี้ยก็จะมีเครื่องประเภทท่อเสียงคือใช้ใช้ลมเป่าเนาะแล้วก็ มันจะมีเป็นรูคล้ายๆแคนแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นไม้ไผ่ยาวไปเรื่อยๆยาวใหญ่ๆหรือเป่าเป่าคนเดียวนะคะ ก็ จะเป็นเป่าในลักษณะที่ เล่นไปด้วยเออมันเหมือนแคนผสมพิณอะเออแต่มันเป็นลักษณะแบบแนวนอน จะเป่า ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ ก็ เดี๋ยว คุณครูขอ ฝากเรื่องใบงานแล้วก็ ให้ทำให้เรียบร้อยนะคะ มีคะแนนทั้งหมดแล้วก็ present นะคะ ให้นักเรียนส่งในไลน์ส่วนตัวให้คุณครูตรวจก่อนนะคะ ก็สำหรับวันนี้คุณครูขอปิดท้าย ตัวอย่าง การแสดงของภาคใต้แล้วก็ ตัวอย่างของดนตรีชาติพันธุ์ ต่อไปนะคะ ขอจบการเรียนการสอนไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
การแสดงจะเริ่มต้นด้วยดนตรีกาเมลัน ซึ่งเป็นดนตรีประจำชาติ โหมโรงด้วยความรวดเร็ว และมีชีวิตชีวา ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์เชื่อว่าเกาะชวาเป็นดินแดนที่มีความเจริญในด้านการผลิตโลหะต่างๆ ออกมาเป็นเครื่องใช้ รวมถึงเครื่องดนตรีด้วย ดังนั้น เครื่องดนตรีที่เป็นโลหะชนิดต่างๆ จึงเป็นเครื่องดนตรีหลักของวงกาเมลัน เช่นฆ้องเดี่ยว ฆ้องชุด ระนาดโลหะ ฉาบ เครื่องดนตรีที่เหลือก็เป็นพวกขลุ่ยไม้ไผ่ ระนาดไม้ เครื่องสายสำหรับดีดและสี เครื่องประกอบจังหวะต่างๆ เช่นกลอง และนักร้องอีกจำนวนหนึ่ง ประเทศอินโดนีเซียเป็นประเทศที่อยู่ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือที่เรียกว่าเอเชียอาคเนย์ เป็นประเทศที่ประกอบขึ้นด้วยหมู่เกาะประมาณ สามพัน เกาะ และมีเกาะเล็กเกาะน้อย รวมประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เกาะ มีภาษาใช้มากกว่า สองร้อยห้าสิบ ภาษา วัฒนธรรมทางดนตรีแตกต่างกันไปตามพื้นที่ หมู่เกาะที่มีความสำคัญทางวัฒนธรรมของอินโดนีเซีย คือชวา บาหลี สุมาตรา บอร์เนียว ประชากรมีเชื้อสายชวาอยู่มากที่สุด ดังนั้น ชวาจึงเป็นส่วนที่เด่นที่สุดทางด้านวัฒนธรรมและการเมือง ส่วนวัฒนธรรมทางด้านดนตรีนั้น จะมีความเด่นอยู่ที่ชวา บาหลี และสุมาตรา ดนตรีของอินโดนีเซียที่เป็นที่รู้จักของชาวโลก คือดนตรีกาเมลัน เป็นวงที่ประกอบด้วยเครื่องที่ทำด้วยโลหะชนิดต่างๆ ทั้งเหล็ก ทองเหลือง และสำริดเป็นหลัก เครื่องตีในวงกาเมลันส่วนหนึ่งมีรูปร่างคล้ายของวงของไทย แต่มีขนาดใหญ่กว่า มีชื่อเรียกต่างกันไป อีกส่วนหนึ่งก็คล้ายกับระนาดเหล็กของไทย แตกต่างกันที่จำนวนของลูกระนาด และลักษณะของรางที่นำมาใช้วางลูกระนาด การเล่นดนตรีกาเมลันเป็นส่วนหนึ่งของสังคมและชีวิตความเป็นอยู่ของชาวอินโดนีเซีย เสียงดนตรีกาเมลันจะได้ยินทั้งในโรงเรียน ในวัด ในวัง และสถานีวิทยุกระจายเสียง โอกาสที่จะบรรเลงก็แตกต่างกันไป มีทั้งบรรเลงในพิธีศักดิ์สิทธิ์ บรรเลงในงานรื่นเริง บรรเลงรับและส่งเจ้านาย บรรเลงการประกอบการแสดงต่างๆ การแสดงระบำบารองดำเนินไปตามเรื่องราวและบทบาทของนักแสดง ในขณะที่ดนตรีกาเมลัน ซึ่งเป็นดนตรีประกอบ ก็มีความสำคัญที่ช่วยสร้างการดำเนินเรื่องให้มีชีวิตชีวาน่าติดตามมากขึ้น ในช่วงระยะเวลาเกือบหนึ่งชั่วโมง อีกฉากหนึ่งที่ถูกนำมาใช้คั่นการดำเนินเรื่องที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจคือ การรำกรอกตาหรือระบำเกร็ง ที่นักแสดงหญิงออกมาแสดงถึงความสามารถในการใช้อวัยวะแทบทุกส่วนของร่างกายในการฟ้อนรำ เช่น รำไทยจะขยับเฉพาะข้อแขน ข้อมือ ข้อขา ข้อเท้า และลำคอบ้าง แต่ฟ้อนบาหลีนอกเหนือจากส่วนต่างๆที่มีในรำไทย ข้อพับไหนในร่างกายขยับได้ ก็จะถูกนำมาใช้ขับระบำทั้งหมด ทั้งข้อนิ้ว ลำคอ สะโพก พอใช้ข้อพับเยอะเข้า คนไทยที่ไม่คุ้นเคย มองว่าระบำบาหลี แลดูกระดกกระเดก กลายเป็นอีกชื่อหนึ่งที่เรียกขานกันว่าระบำเกร็ง และเหตุที่นักแสดงต้องกรอกลูกตาไปมา ก็เพราะนักแสดงชาวบาหลีเชื่อว่า อวัยวะส่วนไหนขยับได้ ก็ฟ้อนรำได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเวลาแสดง ลูกตาก็จะต้องฟ้อนรำไปด้วย แม้แต่คิ้วและริมฝีปากก็ยังฟ้อนรำไปด้วย ดังนั้นที่เห็นเวลาเขาฟ้อนและเลิกคิ้วขึ้นขึ้นลงลงหรือทำปากจู นั่นก็คือการฟ้อนรำนั่นเอง